สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส2ก็ได้เคาะวันที่จะให้ลงทะเบียนมาแล้วนะครับเป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับจะเพิ่มวงเงินให้อีกคนละ 3,500 บาทนะครับแล้วก็รับเพิ่มอีกเพียง 5 ล้านคนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผม วันนี้มีข่าวคนละครึ่งเฟสที่ 2 มาเล่าให้ฟังนะครับผม ตอนนี้นะคนละครึ่งเฟสที่2นะครับ ก็ได้เคาะวันที่จะให้ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ เป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นี้นะครับผม เริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ โดยปรับเพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการและยอดเงินดังนี้นะ เพิ่มยอดผู้เข้าร่วมรายใหม่นะครับ 5 ล้านคนนะครับผม โดยยอด 5 ล้านคนนี้นะ รวมคนที่ถูกตัดสิทธิ์จากเฟสแรกแล้วนะครับ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืน แล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 ได้นะครับ ต่อมานะครับ เพิ่มยอดเงินให้คนละ 3,500 บาทนะครับ แต่ใช้ได้ไม่เกินวันละ 150 บาทต่อวันเช่นเดิมนะครับผม สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสแรก 10 ล้านคนนะครับ จะต้องกดปุ่มยืนยันสิทธิ์ แล้วจะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาทนะครับผมก็รวม 3,000 แล้วก็บวก 500 นะ เป็น 3,500 บาทนะครับ โดยใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 เช่นกันนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับผมเพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ประชาชนนะครับผมโอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ อีก 5 ล้านคนนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ 6 โมงเช้านะครับ ก็จะได้ลงทะเบียนกันแล้วนะ
อย่าลืมนะครับผมสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่1นะอย่าลืมใช้เงิน 3,000 บาทแรกให้หมดนะครับผมถึงจะเข้าร่วมโครงการในคนละครึ่งเฟสที่2ได้นะต้องรีบใช้เงินให้หมดนะครับ
โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้ามีคำถามก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ